สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากันยามเย็นนะคะยามเย็นนะคะ แดดร่มลมตกกันแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย เช็คกันหน่อยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเม้าท์มอยหัวข้ออะไรนะคะครูออม
คำแนะนำสำหรับเริ่มเรียนต่อขนตาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขึ้นไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ เม้าท์มอยกันนิดนึงนะคะสำหรับนะคะ ช่างต่อขนตาหรือท่านใดที่กำลังจะนะคะ คิดว่าจะเป็นช่างต่อขนตานะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ เช็คให้อาจารย์นิดนึงนะก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อกันนะ เช็คภาพเช็คเสียงให้อาจารย์นิดนึง สวัสดีคุณแอม สวัสดีคุณออม โอ้โหออ่างเหมือนกันเลยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกคนอาจารย์ขอยืมเครื่องนั้นได้ไหม ขอเช็คภาพแป๊บเดียวนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ แชร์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 อาจารย์จะได้นะคะ พูดพร้อมๆกันให้ทุกท่านได้ฟังพร้อมกันไปเลยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงแป๊บเดียวค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหม ชัดไหมครูออม
ชัดค่ะ
ชัดใช่ไหม
พิมพ์ไปในนั้นว่าชัด
ทุกคนมาฟังค่ะทุกคน <laughs> ชัดค่ะ โอเค ชัดค่ะ หลายคนแล้วนะโอเคค่ะ อาจารย์ฝากแชร์นะครูออมนะ ครูออมแชร์ให้อาจารย์เห็นนะโอเคค่ะ มาค่ะไหนอาจารย์ขอดูหัวข้อแป๊บเดียวค่ะ ใครผ่านมาผ่านไปนะคะ แวะฟังนะคะสำหรับท่านที่เป็นนะคะ ช่างต่อขนตาหรือที่ยังไม่เป็นนะคะคำแนะนำเรียนต่อขนตาต้องเริ่มยังไงดีโอเคนะคะความพิมพ์หัวข้อให้อาจารย์แล้วอย่างนี้นะคะ มีหลายท่านนะคะ ถามอาจารย์เข้ามานะคะ เรื่องนะคะ เรียนต่อขนตา ซึ่งอาจารย์มีสอนทั้งแบบตัวต่อตัวและแบบออนไลน์ก่อนอื่นอาจารย์พูดตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่เพจนะคะ อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพนะคะ ซึ่งอาจารย์ณัฐเปิดสถาบันนะคะ สถาบันคิ้ว3มิติ Nutty Beauty Academy อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ <laughs> เชียงใหม่นะคะ ใช่เมียงเชียงใหม่นะคะ สวัสดีคุณอรพันธ์นะคะหากไม่ได้ทักทายท่านใดต้องขออภัยด้วยนะคะนะคะ หลายท่านสนใจจะเรียนกับอาจารย์นะคะทักกันมาเยอะมากมายนะคะซึ่งถ้าอยู่โซนจังหวัดภาคเหนือหรือใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาเรียนกันที่สถาบันได้เลยนะคะแบบตัวต่อตัวและถ้าหลายท่านที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ อาจจะเดินทางลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ โควิดเนาะ ก็อาจจะมาหากันไม่ได้นะคะก็บางท่านก็สนใจที่จะเรียนออนไลน์นะคะทักทายค่ะคุณคนเมืองใต้สวัสดีคุณอรพันธ์สวัสดีค่ะนะคะซึ่งนะคะการเรียนออนไลน์นะคะอาจารย์แนะนำตรงนี้ก่อนนะหลายท่านถามเข้ามาอาจารย์ก็เลยอยากจะมาอธิบายให้ฟังเพราะหลายท่านที่ต้องการอยากจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมจากที่มีอยู่จากร้านเดิมที่เราทำอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะเอา ต่อขนตาไปลงเพิ่มหรือนะคะหลายท่านอาจอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะอยากจะเปลี่ยนอาชีพเลยนะคะก็อยากจะมาเรียนต่อขนตาเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพของตัวเองเลยนะคะเพราะนั้นอาจารย์แนะนำตรงนี้ก่อนนะบางท่านนะคะเป็นช่างอยู่แล้วนะคะต่อขนตาเป็นอยู่แล้วต่อขนตาเป็นอยู่แล้วฟังดีๆนะคะอาจารย์เข้าเรื่องเลยนะเข้าเรื่องเลยนะถ้าใครมาไม่ทันฟังย้อนหลังได้นะคะอาจารย์จะไม่ลบคลิปนะคะไม่ว่าจะคลิปอาจารย์ของอะไรของที่อาจารย์ไลฟ์มาทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยลบนะคะเอาเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านนะคะเพื่อบางท่านนะคะไม่ได้เข้ามาฟังพร้อมๆกันณตอนนี้เพราะอาจารย์ไม่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ ก็อาจจะมาทีหลังมาช้าก็ดูย้อนหลังกันไปได้นะคะ อาจจะเป็นช่างอยู่แล้วนะคะซึ่งการต่อขนตานะคะการต่อขนตาจะมีคอร์สเรียนแบบเบื้องต้นกับแบบ advance ก็คือแบบพื้นฐานกับแบบ advance นะคะซึ่งแบบพื้นฐานสำหรับช่างที่ต่อขนตาไม่เป็นเลยนะคะต่อขนตาไม่เป็นเลยนะคะ ไม่เป็นช่างมาก่อนเลยนะคะก็รู้อยู่ตัวเองก็ต้องเรียนพื้นฐานอยู่แล้วแน่นอนจะต้องได้เรียนเพราะว่าถ้าคุณพื้นฐานไม่ได้คุณจะไปลง advance เลยไม่ได้ถูกไหมคะนะคะ เรียนออนไลน์เท่าไหร่คะเดี๋ยวคุณแอมนะเดี๋ยวอาจารย์แจ้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวอาจารย์แจ้งนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะไม่มีพื้นฐานเลยทุกคนจะรู้อยู่ว่าโอเคฉันไม่มีพื้นฐานฉันก็ต้องเรียนพื้นฐานก่อนเพื่อฉันต่อไม่เป็นอยู่ๆฉันต่อไม่เป็นฉันจะไปกระโดด advance เลยก็เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่จะมีนะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะอาจารย์อยากจะอธิบายให้ฟังนะคะว่านะคะ บางท่านนะคะเป็นช่างต่อขนตามานานแล้วซึ่งสมัยก่อนนู้นนะคะการต่อขนตากับสมัยณปัจจุบันตอนนี้นะคะไม่เหมือนกัน ซึ่งอาจารย์บอกตรงๆตรงนี้เลยอาจารย์ก็เป็นช่างโบราณมาก่อนซึ่งเป็นช่างต่อขนตาสมัยก่อนนู้นน่ะที่เป็นแบบจิ้มจุ่มถ้าใครรู้ก็คือการจิ้มจุ่มเขาจะเอาขนตาเป็นเส้นๆนะไม่ได้มาเป็นแผงด้วยนะอาจารย์เคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้าหลายคลิปและนานแล้วนะคะเคยพูดนะเดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะอาจารย์ก็จะเอาขนตาที่เป็นอยู่ในกระปุกกระปุกนะคะเป็นเส้นๆก็คีบมาแล้วก็ไปจุ่มกับกาวแล้วก็มาเสียบขนตา ซึ่งใช้มือข้างเดียวในการคีบขนตานะคะแล้วอีกข้างหนึ่งก็ถือกาวจับกาวกับขนตาคีบจุ่มแล้วก็เสียบคีบจุ่มแล้วก็เสียบ ซึ่งไม่มีการแหวกเพื่อที่จะเคลียร์ขนตาด้านข้างๆให้มันได้เห็นหนึ่งเส้นแล้วค่อยมาวาง พูดถึงสมัยก่อนก่อนนะสมัยก่อนก่อนนะคะซึ่งอันนั้นนะก็คือต่อเป็นเหมือนกันต่อขนตาได้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนปัจจุบันเพราะปัจจุบันนี้นะคะความสะอาดปลอดภัยความวิวัฒนาการการที่จะต้องต่อไปแล้วจะต้องตาไม่อักเสบไม่บวมไม่แดงไม่ช้ำแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาลูกค้า จะต้องเรียนรู้ใหม่ทุกคน ฟังอาจารย์ดีๆนะ ทุกคนที่เป็นช่างโบราณอาจารย์แนะนำนะให้เรียนรู้คลาสพื้นฐานก่อนทุกท่านเพราะว่านะคะการต่อแบบสมัยโบราณที่เขาฮิตกันสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อน10กว่าปีที่แล้ว20ปีที่แล้วนู่นนะคะไม่เหมือนสมัยนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้ช่างต่อขนตาสมัยก่อนทุกท่านถ้าต้องการที่จะต่อขนตาต่อไปนะคะหรืออยากจะ advance ขึ้นไปอยากจะเรียนคลาส advance อาจารย์แนะนำให้ไปเรียนคลาสพื้นฐานก่อนนะคะอยู่ใกล้ที่ไหนไปเรียนที่นั่นไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับอาจารย์ อาจารย์แนะนำตรงนี้เลยนะอยากให้ช่างทุกคนนะคะมีฝีมือที่แบบต่อแล้วลูกค้าไม่มาบ่นไม่มาว่าไม่มาแบบต่อไปแล้วตาหนูบวมแดงช้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจารย์มีคลิปสอนใน YouTube แล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยจะมีลูกค้าเข้ามาถามอาจารย์เยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นต่อขนตาสักคิ้วสักตาสักปากจะถามเรื่องปัญหาที่เขาได้รับกันมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำตรงนี้นะ <coughs> ให้ไปเรียนพื้นฐานก่อนเพราะการต่อขนตาแบบเก่า ไม่เหมือนกับแบบใหม่แล้วซึ่งแบบใหม่ทุกอย่างดีกว่าเดิมหมดแน่นอนนะคะดีกว่าเดิมเทคนิคใหม่วิธีการวางวิธีการแหวกขนตาวิธีการเคลียร์วิธีการทำให้ติดทนนานวิธีการทำให้ขนตาลูกค้าต่อไปแล้วนะคะไม่ระคายเคืองไม่บวมไม่แดงไม่ช้ำไม่อักเสบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะคะสำหรับช่างที่เป็นต่อแบบเดิมนะคะ ต่อแบบเก่ามาซึ่งส่วนตัวอาจารย์นะคะอาจารย์เป็นช่างแบบเก่าแต่อาจารย์ก็เรียนรู้มาตลอดอะไรมีใหม่ๆอาจารย์มาเรียนหมด แล้วก็ขมวดปมทั้งหมด ที่ดีที่สุดเอามาสอนให้กับนักเรียนทุกท่าน ไปไล่ตะเวนเรียนทั้งหมดอันไหนดีว่าดีอันไหนดีไปเรียนหมดเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนะคะแล้วก็เอามาขมวดรวมเรียบร้อยสอนให้นักเรียนนะคะ แนะนำให้ช่างที่ต่อเป็นแบบโบราณให้ไปเรียนพื้นฐานก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่อยมาเรียน advance ซึ่งช่างที่ต่อขนตาเป็นอยู่แล้วมาเรียนเพิ่มอีกสักนิดหน่อยก็เป็นแล้วอ่ะเอาง่ายๆเลยคือ เรามีพื้นฐานอยู่แล้วมันจะง่ายถูกไหมคะแล้วค่อยมาเรียน advance ซึ่งต่อขนตาแบบขั้นพื้นฐานนะคะแบบขั้นพื้นฐานนะคะ จะต่อขนตาได้แบบเส้นต่อเส้น และจะต้องรู้ทรงขนตา ต่อขนตาแบบโบราณนะคะไซส์ S M L นะเมื่อก่อนเป็นแค่ไซส์ S M L นะไม่มี8 9 10 11 12 13ไม่มีนะคะมีแต่ S M L ถ้าอยากได้ยาวแค่ไหน ไม่อยากได้ยาวมากก็ S อยากได้ยาวกลางๆก็ M อยากได้ยาวเวอร์วังอลังการก็ไซส์ L และจะต่อสมมติอุ้ยฉันอยากได้เวอร์วังอลังการเลยค่ะไซส์ L ช่างก็ใส่อะไรคะใส่ L ตั้งแต่หัวตายันหางตาซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อแบบนั้นกันแล้วนะคะเขาไม่ทำแบบนั้นกันแล้วนะคะเป็นการทำร้ายขนตาลูกค้าแล้วก็ระคายเคืองด้วยนะคะ มันมีวิธีมันมีเทคนิคจะต้องไปเรียนรู้นะคะอยู่ใกล้ที่ไหนไปเรียนที่นั่นนะคะหรืออยากเรียนออนไลน์ก็ว่ากันไปนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะน้องตุ๊กตาบอกว่าใช่ค่ะ 15-17 ปีที่แล้วจิ้มจุ่มกับลูกน้องอาจารย์ นี่แหละแฟนคลับตัวจริงของเรานะคะน้องตุ๊กตานะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคุณบีบีบาร์เบอร์สวัสดีค่ะคุณพี่ ชื่ออะไรนะคุณพี่กระปุกกับ <laughs> สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้อาจารย์บ้างนะอาจารย์เหงานะคุยคนเดียวนะทักทายได้นะคะนะคะ ซึ่งถึงไหนแล้วลืมแล้วเลย ครูเอามานี่ได้นะคะเอาหัวใจไม่ขึ้นใช่ไหม
ซึ่ง ใช่
อ๋อหัวใจอาจารย์ไม่ขึ้นเนาะ <laughs> ซึ่งอย่าลืมแคปหน้าจอให้อาจารย์ด้วยนะ ถึงไหนแล้วคะ
เทคนิคจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มต้องมาเรียนถ้าคนไม่มันไม่เหมือนกันแล้วคนที่ยังที่เป็นแบบรุ่นเก่านะคะอาจารย์ให้แนะนำมาเรียนนะคะแนะนำมาเรียนนะคะเรียนแบบพื้นฐานก่อนเสร็จแล้วค่อยไปเรียน
ไม่เหมือน
advance ซึ่งพื้นฐานเป็นการต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นแบบ advance เป็นการต่อขนตาแบบจับช่อ 2D 3D 4D 5D 6D 7D 8D 9D ขึ้นไปนะคะเป็นการจับช่อแบบจับช่อสดไม่ใช่ช่อสำเร็จนะคะซึ่งก็จะมีวิธีการจับช่อทำช่อให้สวยบานช่อยังไงนะคะแล้วก็วิธีการแก้ไขรูปตาปรับทรงตาตาเล็กตาตาใหญ่ตาตกตาเศร้าทำให้ดูสวยขึ้นได้นะคะเป็นเทคนิคทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากมาแนะนำตรงนี้นะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่ต้องการอยากจะไปเรียนต่อขนตานะคะถ้าเป็นช่างแบบเก่านะคะ ที่เคยต่อแบบเก่ามานะคะแบบจิ้มจุ่มที่อาจารย์บอกนะ ก็แนะนำให้ไปเรียนคลาสพื้นฐานก่อนนะคะหรือถ้าท่านใดนะคะเห็นที่เขาต่อกันเขาเอาเป็นช่อๆนะคะเห็นคลิปอาจารย์เห็นคลิปนะหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะเขาเอาเป็นช่อๆจุ่มแล้วก็ต่อเองอ่ะจุ่มกาวแล้วก็มาแปะที่หนังตาเลยแปะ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 เสร็จปุ๊บก็เอาโฟมสปามาล้างให้ดูโดนน้ำก็ไม่หลุดอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ไม่แนะนำนะ <laughs> อาจารย์ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะคะถ้าเป็นช่างต่อขนตานะถ้าไปติดขนตากับหนังตาลูกค้านะจบเลยนะคะอาจารย์บอกนะไม่ได้นะคะการติดขนตากับหนังตาลูกค้านะคะจริงๆแล้วนะคะเป็นการติดที่นะคะ ความแคปด้วย เป็นการติดที่ ผิดนะคะ การติดขนตากับหนังตาลูกค้าติดที่หนังตาเลยเนี่ยมันคือการต่อติดขนตาเป็นแบบแผงแบบ เขาเรียกว่าอะไรการต่อขนตาถาวรชั่วคราวอะต่อเป็นรายวันอะเอากาวธรรมดานะมาติดแล้วแปะเข้าไปอย่างนั้นอันนั้นได้แล้วเช้าติดเย็นเอาออกอันนั้นน่ะได้แต่ถ้าติดกับหนังตาโดยใช้กาวต่อขนตามาติดนะอาจารย์รับรองไม่เกิน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ระบมอักเสบเจ็บระคายเคืองแน่นอนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้นะคะอย่าเพิ่งไปต่อขนตาเองนะคะหรือนะคะไปต่อขนให้ลูกค้าแบบผิดๆนะเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าลูกค้าจะเข้าใจว่าต่อขนตาไม่ดีเลยต่อขนตาแล้วเจ็บต่อขนตาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันเป็นการต่อที่ผิดไงคะลูกค้าไม่รู้หรอกนะคะเพราะนั้นอาจารย์แนะนำให้ช่างนะคะที่ยังไม่เป็นหรือเป็นงูปลาปลาเป็นนิดๆหน่อยๆไปเรียนพื้นฐานก่อนนะคะหรือเป็นช่างแบบเก่านะคะแนะนำจริงๆจากใจอาจารย์นะคะให้ไปเรียนพื้นฐานก่อนนะคะไปเรียนกับใครที่ไหนก็ได้นะคะใกล้ๆหรือจะเรียนออนไลน์เมื่อกี้คุณแอมนะคะถามมาว่านะคะเรียนออนไลน์มีใครถามอะไรบ้างคะครูออมบอกอาจารย์ที
เรียนออนไลน์เท่าไหร่คะ
เรียนออนไลน์ราคาเท่าไหร่โอเคนะคะเป็นคำถามที่ดีมาก <laughs> อาจารย์ตอบตรงนี้นะคะเรียนออนไลน์กับอาจารย์นะสำหรับคลาสพื้นฐานนะคะปกติแล้วนะคะอาจารย์สอนที่สถาบันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 18,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ชุดใหญ่ครบชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะคะเป็นแบบนะคะขนตาไหมญี่ปุ่นแอนตี้แบคทีเรียนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงชุดใหญ่นี้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นชุดเล็กก็ราคาจะย่อมเยาลงไปนะคะแต่ถ้าเป็นคลาสออนไลน์ราคาพิเศษมากๆนะคะราคาพิเศษมากๆฟังดีๆนะคะ <laughs> อาจารย์สอนออนไลน์นะคะคลาสพื้นฐานนะคะสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยนะคะจนต่อขนตาจนเป็นนะคะจนต่อขนตาได้และทำลูกค้าได้จริงหลังเรียนจบส่งการบ้านอาจารย์ทุกคลิปทุกคลาสนะคะทุก step เรียบร้อยแล้วอาจารย์ตรวจผ่านทั้งหมดแล้วนะคะอาจารย์มีส่งใบประกาศไปให้ถึงบ้านเลยค่ะนะคะเพราะนั้นนะคะถ้าใครสนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์นะสำหรับคลาสเรียนพื้นฐานต่อขนตานะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ 5,900 บาทนะ 5,900 บาทนะถ้าใครสนใจนะคะพิมพ์สนใจตรงนี้ได้นะอาจารย์มีข่าวดีสำหรับไลฟ์สดนี้สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะบังเอิญว่าคุณแอมถามมาอาจารย์เป็นโรคจิตนะไม่รู้เป็นอะไรถ้ามันไลฟ์ถามคุยอย่างนี้นะชอบให้โปรโมชั่นนะคะอาจารย์แอบใจดีนิดนึงอย่างนี้นะ ช่วงสถานการณ์โควิดฟังดีๆนะคะช่วงนี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะส่งเสริมนะคะให้ทุกท่านมีนะคะมีความรู้มีอาชีพนะคะเอาไปเสริมเอาไปเพิ่มเอาไปเติมนะคะสำหรับ ท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วหรือท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นช่างก็เรียนได้เลยนะสำหรับคลาสเรียนต่อขนตาพื้นฐานนี้นะคะ อาจารย์นะคะ ราคาค่าเรียนนะคะ 5,900 บาทนะคะไม่มีอุปกรณ์ในคลาสนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ในคลาสนะ ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้นะคะแล้วพร้อมเรียนนะคะพร้อมเรียนนะคะพิมพ์สนใจพร้อมเรียนด้วยนะคะ อาจารย์นะคะจะแถมอุปกรณ์ครบเซตมูลค่า 3,900 บาทให้ไปเรียนพร้อมรับลูกค้าได้ทันทีจัดไปเลยค่ะ ตบมือให้อาจารย์หน่อยสิ <laughs> ตบมือให้อาจารย์หน่อยสิโอ้โหปั้มใจปั้มมากป๋ามากเลยวันนี้ป๋าเลยนะคะวันนี้ป๋ามาเองนะคะนะคะ 5,900 บาทปกติแล้วจะต้องซื้ออุปกรณ์เองต่างหากอีกประมาณ 3,900 บาทแต่วันนี้นะคะอาจารย์ ให้ฟรีฟรีไปเลยค่ะอุปกรณ์ 3,900 บาทพร้อมเข้าเรียนได้ทันทีนะคะใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้นะคะพร้อมเรียนนะคะพร้อมเรียนนะคะพร้อมโอนนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะอาจารย์ดึงเข้าคลาสเรียนให้ทันทีเลยนะคะและสำหรับท่านใดที่เป็นพื้นฐานแล้วต้องเป็นพื้นฐานแบบใหม่นี้แล้วด้วยนะคะไม่ใช่เป็นพื้นฐานรุ่นเก่ารุ่นสมัย20 ปีที่แล้วนะคะสุดยอดเลยขอบคุณค่ะคุณติ่งแฟนตัวยงนะคะขึ้นเครื่องหมายแฟนตัวยงอาจารย์เลยสวัสดีค่ะคุณเอคุณเอเข้ามารับชมด้วยนะคะคิดถึงคิดถึงนะคะคุณเอ คุณเอนะคะก็มาเรียนต่อขนตาที่สถาบันอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะต่อขนตาได้สวยมากเลยนะคะไม่รู้อยู่ทางนู้นมีลูกค้าไหมเอ่ยนะคะ คุณคนเมืองไตก็ได้ขึ้นแฟนตัวยงเหมือนกันนะคะขอบคุณมากสุดยอดครับโอเคสำหรับคลาสเรียน advance นะคะสำหรับท่านใดที่เป็นพื้นฐานแล้วนะคะคลาสเรียนขนตา advance คือการต่อขนตาแบบจับช่อนะคะและในคลาสนั้นอาจารย์มีสอนแถมนะคะการต่อขนตาแบบ liner นะคะแบบ liner ซึ่ง ฮิตนิยมกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เป็น liner ต่อขึ้นมาแล้วเหมือนมีอายไลเนอร์เหมือน liner อยู่ที่ขอบตาเลยนะคะเป็นเทคนิคพิเศษของญี่ปุ่นเลยนะคะและนะคะการแก้ไขรูปตาปรับทรงตาด้วยนะคะมีสอนแถมเข้าไปในคลาสนี้ด้วยซึ่งงานแถมนะคะแพงกว่างานปกติเลยนะคะอันนี้นะอยู่ที่ 5,900 บาทเช่นเดียวกันนะคะบอกราคาไปเลยนะคะจะได้ไม่กังวลสงสัยราคากันแต่อย่างใดนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะท่านใดที่สนใจที่จะเรียนคลาสเรียนแบบ advance กับอาจารย์นะคะ คลาสออนไลน์นะคลาสออนไลน์นะคะปกติคลาสเรียน advance สอนที่สถาบันตอนนี้ก็อยู่ที่ 18,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะพร้อมอุปกรณ์ครบเซ็ต full option ไปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เรียนคลาส advance นะคะ ออนไลน์กับอาจารย์ตอนนี้นะคะถ้าสนใจนะคะอยู่ที่ 5,900 บาทใครลงทะเบียนนะคะตอนนี้นะคะสามารถนะคะเรียนได้ทันทีดึงเข้าเรียนดึงเข้าคลาสออนไลน์ได้ทันทีนะคะเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะนะคะเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้เรียนเวลาไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดเวลาตลอดชีพเลยนะคะและนะคะอาจารย์มีพิเศษสำหรับไลฟ์สดนี้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนคลาสออนไลน์คลาส advance ของอาจารย์นะคะราคาปกติ 5,900 บาทสำหรับท่านที่เรียนวันนี้อาจารย์แถมนะคะ twister นะคะอาจารย์สั่งทำขึ้นมาเองนะคะ ไว้จับช่อโดยเฉพาะนะคะแถม twister ราคานะคะปกติที่ 1,200 บาท 1 อันนะและนะคะขนตาที่จะเอาไว้จับช่อเพื่อเป็นการฝึกนะคะอีก1กล่องนะคะแถมไปเลยเพราะว่าถ้าคนที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วคนที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วมาเรียน advance อุปกรณ์อย่างอื่นเขามีหมดแล้วแต่ที่จะต้องใช้เพิ่มเติมก็คือ ครีมหนีบนะคะ twister ที่บอกนะคะกับขนตาที่จะต้องใช้อันใหม่นะคะอาจารย์แถมฟรีไปเลยนะคะ2อย่างนี้มูลค่าก็เกือบ 2,000 บาทแล้วนะคะเพราะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะคะอาจารย์แนะนำเลยนะคะให้นะคะ รีบตอบสนใจลงมาตรงนี้นะคะพร้อมนะคะ พร้อมเรียนนะคะพิมพ์สนใจแล้วพร้อมเรียนแคปหน้าจอตัวนี้แคปหน้าจอไลฟ์สดนี้มาให้อาจารย์นะคะอาจารย์จะให้ราคานี้และแถมอุปกรณ์ส่งไปให้ที่บ้านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับท่านที่เรียนจบแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่เรียนจบแล้วนะคะแล้วก็ ส่งการบ้านอาจารย์ครบทุกคอร์สอาจารย์มีใบประกาศส่งไปให้ถึงบ้านเลยเช่นเดียวกันอ่ะสำหรับตอนนี้ใครมีคำถามอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะอาจารย์มาชี้แจงเรื่องคลาสเรียนนิดนึงเพราะว่าหลายท่านถามมาเพราะบางคนก็ มีใครถามอะไรไหม คะ
มีข่าวดีไหมคะอาจารย์นะ
อ๋อโอเค
อาจารย์มีข่าวดีไหมคะ
อาจารย์ลืม อย่างนี้นะสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะรอฟังข่าวดีกับจากอาจารย์นะคะ ท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะคะรอฟังข่าวดีจากอาจารย์นะคะเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาแจ้งข่าวดีอีกทีนึงนะคะปักหมุดรอกันไว้เลยนะคะปักหมุดรอกันไว้เลยนะคะอาจารย์มีข่าวดีให้สำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพนะคะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะทั้งหมดเลยโอเคสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วอาจารย์ก็จะบ๊ายบายนะคะ ไปนะโอเคนะ <laughs> มีอะไรก็ทักมานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย